ครับ วันนี้ก็วันพุธที่ 24 พฤษภาคม 2566 ครับ มาดูราคาเหรียญบิตคอยน์กันนะครับผม ในกระดานเทรดของ Bitkub BTC อยู่ที่ 930,701.32 Ethereum 63,299.27 Bitkub 52.36 XRP 15.87 BCH 3,951.03 USDT 34.38 BNB 10,722.49 XLM 3.02 ADA 12.64 WAN 7.1 OMG 27.11 SIL 0.8 SNT 0.81 CVC 3 LINK 223.41 IOST 0.32 ZRX 7.77 KNC 21.74 ABT 3.31 MANA 16.24 CTXC 5.91 SIG 0.9 JFIN 8.66 POW 5.76 Dogecoin 2.4 TRX 2.68 DAI 34.15 USDC 34.38 BUSD 34.36 BAT 7.65 MKR 21,441 21,411.33 ENJ 11.62 BAND 50.18 COMP 1,207.7 KSM 8.76 876.4 DOT 184.61 NEAR 55.8 SCRT 16.38 GLM 7.3 YFI 231,627.91 UNI 172.57 AAVE 2,278.69 ALPHA 3.86 3.83 OCEAN 11.39 SNX 84.7 SAND 17.23 BAL 185.75 CRV 29.72 GRT 4.15 Matic 30.35 AXS 236.99 Sushi 30.85 ILV 1658.29 IMX 26.73 DYDX 72.8 ENS 354.48 Gala 1.02 GT 166.5 LYXE 405.1 CHZ 3.59 GF 2.66 SO 680.29 AVAX 501 FTM 12.43 Luna 0.0031 APE 119.9 HBAR 1.78 LRC 10.11 ALGO 5.5 CELO 17.84 XTZ 30.39 GAL 47.69 OP 56.58 อะตอม 362.3 LDO 69.3 STG 21.27 AXL 15.65 FLOW 26.11 FXS 242.45 HFT 15.43 ARB 39.33 LOTY 44.08 PERP 20.7 ID 16.45 ครับราคาเหรียญของวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมวันที่ 24 พฤษภาคมนะครับ 2566 ครับผม ครับนี่ก็เป็น กราฟของ BTC Time Frame 15 นาทีนะครับ มีแรงขายออก เหรียญกำลังเริ่มราคามูลค่าลดลง บ้างนะครับผม อันนี้ Time Frame 15 นาทีครับ อันนี้ก็เป็น Time Frame 4 ชั่วโมงครับผม มีการแรงซื้อเข้าไปแล้วก็เริ่มมีการขายออกมานะครับ สำหรับเราก็เป็นสายถือยาวนะครับ ซื้อเก็บไว้ สะสมไปเรื่อยๆนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนนะครับ มูลค่าเงินของท่านอาจจะสูญหายไปได้ ทั้งจำนวนนะครับผม นี้ก็ใช้เงินเย็นในการลงทุนนะครับผม ครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับผม